เรื่องที่ 2 หลักเกณฑ์การเขียนอ้างอิงแทรกในเนื้อหา การอ้างอิงแบบแทรกในเนื้อหา เป็นการอ้างอิงที่ใช้กับข้อความที่คัดลอกมาหรือประมวลผลมาโดยระบุชื่อผู้แต่งและปีที่พิมพ์ไว้ในเนื้อหางานเขียน ในกรณีที่อ้างอิงเนื้อหาโดยตรงหรือแนวคิดบางส่วน หรือคัดลอกข้อความบางส่วนมาจากต้นฉบับ ควรระบุเลขไว้ข้างหน้า โดยพิมพ์ต่อท้ายปีพิมพ์แล้วคั่นด้วยเครื่องหมายจุลภาค ในกรณีเป็นการสรุปสาระสำคัญของเนื้อหาหรือแนวคิดทั้งหมดอาจจะไม่ต้องระบุเลขหน้าก็ได้ หลักการเขียนอ้างอิงสามารถดูตัวอย่างได้ดังนี้